ครับ สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ ก็เอารอกชินุ นะครับ ตัวนี้เป็นชินุจาก ชิมาโน่ ชิมาโน่เป็นรุ่นชินุเมติกอัลฟา เบอร์ 1000 ครับนี่ชินุ ไททานอสชินุเมติกอัลฟาเบอร์ 1000 ขึ้นชื่อว่าคำว่าไททานอสนี่รอกคุณภาพทุกตัวนะครับ จากชิมาโน่ นี่ครับ สภาพโดยรวมนะครับรอกตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ สะอาดสะอ้านริ้วรอยน้อยครับผม วัสดุเกรดดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นชินุ <coughs> มาดูกัน นะครับ ตัว หมุนนุ่มลื่นดีนะครับ ตัวเกียร์ซ้ายเดินซ้ายสุดขวาสุดนะครับ เกียร์ซ้ายซ้ายสุดขวาสุด ตัวนี้ชินุ เปิดหน้ารอกดูความลื่นกันนะครับนี่ ครับ เสียงเงียบเลยนะครับไม่มีเสียงของบอลแบริ่งนะครับตัวนี้ ตัวเล็กๆขนาดนี้ครับ ตัวนี้มีเบรกนะครับ เบรกของเขาเวลาเล่นก็เวลาปลาลากนะครับ ให้ปล่อยมือออกนะครับ ปล่อยมือออกปลามันก็จะลากไปแขนมันก็จะหมุนถอยกลับอย่างนี้นะครับนี่แต่มันจะมีความหนืดของตัวมันเองนะครับ เวลาปลาลากไป มันก็จะหนืดเราก็จะปล่อยแขนให้ปลามันลากไปอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นปลาใหญ่จริงๆ มันลากเร็วเกินไปนี่ครับ นิ้วโป้งครับ ค่อยๆกดลงไปตรงนี้นะครับปึ๊บ ทีนี้คุณจะลากไม่ออกเลยละครับ เวลามันจะให้มันผ่อนหน่อยก็ยกขึ้นนิดนึงวิธีการเล่นชินุนะครับ มันได้ความคลาสสิกและได้ลูกเล่นในการสู้กับปลาครับ มันเลยญี่ปุ่นเขาจะออกแบบมาอย่างนี้เนาะ ตัวเบรกของชินุก็ เราก็จะตั้งไว้ก็ได้นะครับ เวลาปลาลากมันก็จะหนืดมากเลยครับ ดันไม่ออกแค่นี้ก็เหลือกินกับการเล่นปลาสำหรับคันสำหรับที่เราใช้แล้วนะครับ อย่างนี้เอาก็2 โลก็สบายๆเลย ปลากระสูบสัก2 โลนะเล่นนี้มันก็จะหมุนเนี่ยเห็นไหมผมดันยังไม่ค่อยจะออกเลยนะ เวลาปลามันดึงสายออกมันจะเป็นอย่างนี้เนาะนี่แต่ถ้าเกิดหมุนเดินหน้าเก็บสาย จะลื่นปื๊ดเลยนี่ ครับผมก็อธิบายกันบางคนไม่เข้าใจว่ารอกชินุมันต่างกันกับรอกตีเหยื่อปลอมยังไงครับ ลักษณะของการลูกเล่นการเบรกมันไม่เหมือนกัน มันได้อารมณ์ในการเล่นปลาครับสู้ปลา ได้ทักษะพูดง่ายๆทักษะเราไม่เอาเปรียบปลาจนเกินไปเราได้ทักษะในการ ผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนหนักผ่อนเบาเนาะ เป็น สไตล์ของญี่ปุ่นเขา ก็ท่านใดสนใจที่จะ ตกปลาในแนว ความสามารถความ มีทักษะก็ลองเอาชินุไปเล่นดูครับ ได้อารมณ์ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ได้ปลาเสมอไปขอให้ได้มีการต่อสู้ก็พอเขาว่ามาอย่างนั้นนะ <laughs> หรือใครจะเอาไปตกกุ้งก็ได้นะตกกุ้งก็ซัดอย่างเดียวเลยครับกุ้ง ครับก็เช้านี้ก็ฝากไว้หนึ่งตัวกับรอกดีๆนะครับ ครับผม